นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะลองมาทำแบบในโฆษณาดูในโฆษณาเขาเสียบโทรศัพท์ลงไปในนี้ได้เลยนะ เราจะลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะอัดไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะมาลองกันดูนะฮะ อัดไปเลย เอาละครับเสียบให้แน่นนิดหนึ่งนะครับ จะได้ชัวร์ไม่หลุด เอาละครับ นี่นะครับ กล้องจากมือถือนะฮะที่เราเสียบเข้าไปนะบนเครื่องบินนะครับนะแล้วก็บินได้จริงด้วยนะครับเหมือนดังที่เขาโฆษณานะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้นะครับที่จะสามารถใส่ Action Cam ก็ได้หรือจะเอาโทรศัพท์มือถือเสียบลงไปก็ถ่าย ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับก็เวลาบินก็ต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เผื่อนะเรื่องจุด CG อะไรคำนวณให้ดีนะครับจับ ล็อก วัดจุด CG นะฮะของปีกอย่างเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นปีกเดลต้าใช่ไหมฮะเราจะมีจุด CG อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทราบด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นกล้องจากมือถือนะครับก็นำมาแสดงให้คุณผู้ชมนะฮะที่สนใจนะได้เห็นนะครับว่ารุ่นนี้นั้น เขาทำได้ตามที่เขาโฆษณาจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าขอเตือนนิดนึงนะครับเวลาบังคับถ้าใส่โทรศัพท์เข้าไปมันหนักขึ้นเนี่ยนะฮะต้องเผื่อระยะเผื่ออะไรต่างๆนานาให้ถี่ถ้วนด้วยนะครับ และนี่นะครับก็เป็น คุณสมบัติเด่นนะฮะของเครื่องบินบังคับรุ่นนี้นะครับที่นำมาแสดงให้คุณผู้ชมที่สนใจทุกท่านนะครับได้รับชมกัน นะครับ